สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Animation เรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสองสำนักถังเลิศภพจบแดน อี พี สามสิบ จ้า ตื่นเต้นนะคะ การสลับทีมนั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อว่า พอสลับทีมไปแล้วความเข้าขามันจะอะไรยังไงต่อไป และจะมีอะไรเกิดขึ้นมากมายในระหว่างการฝึกซ้อมนะคะทุกคนไปดูกันดีกว่า แต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับฝาก Membership WatchWhy ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน playlist exclusive for member จ้ะและยังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราได้ผ่าน Super Thanks เลยนะโอเคครับ ขอบคุณ วี ที วี จ้า
ขอบคุณครับไปครับ
ไปครับ สามสิบ จ้า
ตอนที่สามสิบเริ่มการแข่งขันแบ่งปันพลังจิตตัวจับ
เออ
นี่คือทักษะวิญญาณพวกอีท่าเป็นสิ่งที่ผลน่าตกใจจริง
จะได้รู้
ไม่ใช่วิญญาณยุทธธาตุน้ำแข็งหรอกเหรอทักษะวิญญาณพลังจิตนี้คืออะไรกัน
มีทั้งคู่เลยจ้า
ๆรอบที่แล้วพวกนั้นถูกโจมตีและแม่นยำนัก
หลบได้
เออ
คทาน้ำแข็ง
สวยมิงสันครับ
สิสิหาโอกาสกำจัดผู้อีเฮาที่เขาช่วยเหลือมันน่ารำคาญ
หรือซาสือจะเป็นสายปกป้องคอยคุ้มครองผู้อีห้าได้
เขตแดนน้ำแข็ง
พี่ซันสือหล่อ
อืมฝ่ายเขามีเสน่ห์ฝ่ายเขามีเสน่ห์มากเลยฝ่ายใต้ตา
ชอบคนข้างรักอ่ะ
ไปต่ออยู่รีบสู้รีบจบเลยเร็ว
เสริม
ว้าวอุ้ยแล้วมันเป็นพลัง
เสริมพลังน้ำแข็ง
เสริมกัน
โอ้ยถ้าไม่มี session การสอนก็จะไม่รู้
วิญญาณยุทธข้าเลื่อนขั้นแล้ว
อุ้ยเลื่อนเลย
เลื่อนขั้นเลย
เขตแดนน้ำแข็งขั้นสุดยอด
ว้าว
พลังของเหลียงว่าเฉินไม่เท่าข้าน้ำแข็งนางสะกดไฟข้าได้ยังไงหรือเพราะปีเข้า
อย่างเท่เฮ้ยเหมือนพี่เขาได้รับไปด้วย
เดี๋ยวสิ
แก้เกมยังไงดีคะพี่หมา
จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้
ความเร็วฟื้นกลับมาแล้ว
เสียว
เออ
อืมโคตรเจ๋ง
เชื่องช้าของเราจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้อย่างพอดีเฮ้ยสิสิรีบกำจัดพวกอีเท่า
เราต้องระวัง
มันเลิศกันทุกคนเลย
ว้าวรู้ว่าตั้งใจจะมาหา
เขาตามความเร็วข้าทันได้ยังไง
วิ่งเข้าแบ่งปันการเคลื่อนไหวของพวกเจ้าให้เราตลอด ถึงแม้ข้าจะตามไม่ทันแต่ก็เดาถูกตลอด
ระวังนะ
ดูสิเราต้องคุ้มกันให้หวีเฮา
เจ้าพลาดแล้วที่ใช้ซีซีโจมตีเพื่อป้องกันแต่กลายเป็นว่าตัวเองต้องสู้หนึ่งต่อสอง
หนึ่งต่อสองคิดว่าข้าจะกลัวเหรอต้องอย่างว่า
พลังสีชาติวิญญาณสีส้มสีเหลืองแห่งความเร็ว
ฝนดาวตกพญาหง
เลือกได้
ฝนดาวตกพยัคฆ์ขา
เออ สู้กันค่ะ
โอ้ยถอยถอย
ไม่มีวีห้าคอยช่วยเหลือความเป็นยำของฝนดาวตกพญาหงส์ลดลงไม่น้อยเลย
พี่หมาใจร้อนไปหน่อยเนาะ
ทักษะที่สามลอยล้าง
โอ้
โอ้ต้องระวังนะครับ ว้ายว้ายแตกเลย มีช่องโหว่แล้ว
ทักษะที่สาม
พลังสวยมาก
ตัวแม่เกินอ่ะ
ว้าย
ว้าว
จับได้แล้ว
รั่วเฉินคิดว่าแค่ทักษะที่สามจะใช้ของข้าได้เหรอลายล้าง
ว้ายไม่พัง
พลังเขาอัพแล้ว
พลังวิญญาณเขาจะไม่สูง แต่มาตรการน้ำแข็งของเขาทำให้ทักษะวิญญาณข้าบริสุทธิ์และสุดยอดกว่าเดิมเปลวเพลิงธรรมดา
ออกไม่ได้
ข้าไม่ได้
จัดการ
จบเรื่องนี้กันเถอะ
อืมไวมาก ว้าย
ว้าย
กงน้ำแข็งกันหมด
เรากับโดนยิงสายช่วยเหลือถูกจับตาดูไว้นะก่อนพวกเขาสลัดหลุดสถานการณ์ตอนนี้จึงเป็นเจ็ดต่อสี่
อืม
จะพลาดโอกาสไหมเนี่ย ถึงตาข่าวคืนแล้ว
เออ
สิพี่เหอมีข้าอีกคนขอโทษด้วย
อ๋อ
น้ำแข็งของหลิงลั่วเฉินสะกดทุกคนไว้ หากนายสะกดไม่ได้คงไม่อาจพลิกสถานการณ์คืนมา
ป้องกันสุดฤทธิ์
ใช้พยาหงเพลิงอสูรแล้ว จะเสี่ยงถูกตีกลับก็ตาม
ต้องต้องเสี่ยงละ
ต้องออกมา โอ้ย เวลานางใช้อันนี้ที่ไรนางจะหมดแรง
โอ้
โอ้ย
สวยเท่อะ
ใช้พลังแบบสุดตัว
รามพยาหงทลายสวรรค์
พยัคฆ์ขาวสังหารสิ
อืม
โห
โอ้ โอ้ยช่วยพี่ซันซิด้วย จานสือ
ยาหงเพลิงอสูรร้ายกาจจริง
ๆอ๋อ
ว้ายอุ้ยกระอักเลือดเลย
แลกกันเหรอ แลกกัน
ๆหลิงลั่วเฉิน วงแหวนน้ำแข็งเจอจรัส
อืม โหสวยมาก
โหดมาก
จริงเหรอ
โอ้ยโดนตรึง ชนะแล้วไหม นี่โดนจี้แล้วออกเลยจ้ะ
เจียงหนานไปเป่ยไว้มาเสี่ยวเถาเหอใช่โถถูกแช่แข็งคงอยากล่วงอย่าห้ามเซียถูกขังกง เหลือเพียงแค่ซีซี คราวนี้เจ้าเจอหนึ่งต่อเจ็ดบ้างแล้วซีซี
เหลือซีซี
ยอมแพ้เถอะ
ขวางซีซีไว้เร็ว
โอ้
นี่ไปไวมาก ระวังนะ
ปีศาจสีม่วง
จริง
ตีดวงจิต
เขาไกลขนาดนี้โดนแน่ เก่ง
ตัวจบอะคือโอ้ย เอาจริงทุกทีมที่ชนะคือมีพระเอกค่ะ ตัวจบ
มาขวางไว้แล้ว โอเคนะ
แค่ซ้อมลูกแค่ซ้อม
จริง
อย่าเอากัน
เหมือนสู้กันจริงเลยอ่ะ
เลือดกระอักไปแล้วหนึ่ง
ผู้ชนะ กลุ่มของไต้เย่าเหิง
ไต้เย่าเหิง
ใช้พลังมากเกินไป
หรือห้าวเซียวเซียว พวกเจ้าเป็นวิญญาณทั้งคู่เหรอ
อืม
มีหน้าถึงเป็นตัวสำรองมาเจ็บประหลาดให้พี่อยู่ปีสอง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่มสำรอง
เย้
เฮ้ยเขาผูกมิตร
พี่ไปอยู่
ข้ารู้ว่าพวกเจ้ามีเรื่องกับน้องข้าแต่เขาส่วนเขาข้าส่วนข้า
เก่งมาก
เจ้าอย่าได้ใส่ใจ พวกเราเป็นสหายร่วมรบแล้วนะ
อืม
ไต้เย่าเหิง เขายิ้มจริงใจขนาดนี้
อุ้ยยิ้มจริงใจ
จะไม่มีแผนอะไรจริงๆหรอยังคิดอยู่ยังคิดอยู่
เขาไม่ไว้ใจบ้านนี้อยู่แล้ว
เป็นบุตรชายของดัชเชส ไม่ว่าจะอยู่จุดไหนก็เป็นสหายข้าไม่ได้
พยายาม
ไม่ยอมรับ
เออ
ว่าตัวเองก็ เป็นลูกในยุคแม่หนู
ศัตรูที่แสดงออกอย่างชัดเจน
เขาก็ยังเป็นเพื่อนกัน
ข้าก็ลดการระวังตัวไม่ได้
เออเขายังยังไม่เชื่อยังไม่เชื่อใจ
ฉันพลังเจ้ายังเท่าเดิม แต่ระดับความบริสุทธิ์น้ำแข็งทำไมเลื่อนไปเยอะ พลังการช่วยเหลือของกุยเฮาทำให้ธาตุน้ำแข็งของข้าบริสุทธิ์ขึ้นไปจนถึงระดับมาตรการน้ำแข็ง
มาตรการน้ำแข็งจ้ามาตรการแปลว่าอะไรวะ
ไม่รู้
แค่นี้
ครูภาษาไทยไม่รู้เราแย่ละ
ได้บอกภาษาดูไม่ใช่ภาษาไทยแค่นี้
เออ
ที่ดีที่สุดในการทดสอบทุกอย่าง
เออ
หิวไก่ย่างไอ้เหี้ย
คิดอยู่ในใจ
พลังของกลุ่มสำรองแล้วนะ
ไผ่ อาจารย์อยากกินยั่วนะ
เซียวเซียวถึงพลังส่วนตัวยังมีไม่มากพอแต่พวกเขามีศักยภาพที่จะเป็นอัจฉริยะ ข้าจึงให้โอกาสพวกเขา โวยเฮาตั้งแต่วันนี้ไปเจ้าคือผู้ควบคุมหลักของกลุ่มสำรอง
โอ้ว้าว
จะเป็นหัวหน้ากลุ่มสำรอง
ครับนะ
เอาละพวกเจ้ากลับไปเถอะ เตรียมข้าวของให้พร้อมพรุ่งนี้เราจะไปที่เมืองซิงหลัว
อุ้ย
ป่า
ไปป่า
เราจะไปร่วมแข่งขันประลองวิญญาณ
จะไปแข่ง
วิญญาจารย์
ไปร่วมแข่ง
เอาอีกแล้ว
เอาละ
เอาแล้วออกข้างนอกแล้ว
ระดับโรงเรียน
อ่ะเราก็ทายถูกอยู่
อ่ะไอ้นี่ ตัวร้าย
เป็นไงบ้างมีโอกาสลงมือไหม
วิ
เฮ้ยเขามีกล้องสองกล้องสาม
มาคุยกับพี่นั่นไง
ดีกว่าที่เจ้าบอก
สอนน้องหน่อย
ผู้อาวุโสเสวียนชื่นชมเขามาก
อะไรนะ
แล้วก็ เรื่องในครั้งนี้ ท่านแม่โมโหมาก โชคดีที่ท่านพ่อไม่อยู่บ้าน ไม่อย่างนั้นเจ้าคงลำบากแน่ๆท่านแม่ฝากบอกว่า อย่าให้เกิดขึ้นอีก ท่านแม่ต้องกดดันแค่ไหนเจ้ารู้ไหมเพื่อปิดเรื่องนี้ไม่ให้รั่วไหล
จะอยู่แค่นี้เหรอ ให้คนของเราตายเปล่าเหรอ
เจ้าอายุเท่าไหร่แล้ว เรื่องส่วนตัวกับประโยชน์ของตระกูลอะไรสำคัญกว่าไม่รู้เลย ที่นี่คือสื่อไหลเคอร์ หรือเจ้าไม่รู้ว่าสื่อไหลเคอร์คำนี้หมายความว่าอะไร ถ้ายังอยากอยู่ที่นี่ต่อไป ก็เก็บหางทำตัวให้เป็นคน
ว้ายแรงเก็บ
ได้สำหรับพวกวีห้าไม่ใช่แค่จะไม่เล่นงาน แต่ต้องดึงมาเป็นพวก เขามีสิ่งพิเศษสองอย่างคือวิญญาณยุทธคู่และวัฏฏะวิญญาณยุทธ
เลือกเย็นเลือกเย็น
หากดึงเข้ามาเป็นพวกของตระกูลเราได้ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อตระกูลของเรา เอาละเจ้ากลับไปเถอะหลังจากการแข่งขันนี้ข้าก็จะเรียนจบฝ่ายใน เจ้าก็ต้องพยายามจะมีโอกาสเป็นเจ็ดประหลาดได้
เขาจะจบแล้วด้วย
ไอ้เย้าเจ้าเกิดก่อนข้าแค่ไม่กี่ปีสักวันหนึ่งเถอะ
กดพี่ตัวเองแล้ว
ไม่เจ้าไปกล้าอุ่นนี้ต่อหน้าข้าอีก
จ้า
พอข้าอายุเท่าเจ้าในตอนนี้ข้าต้องประสบความสำเร็จมากกว่าเจ้าแน่
เออเอาแต่แล้วแต่มึงเลย
เอาละเป็นอินนี่ไม่อิน
อินนี่อินนี่
เหมือนเรียกรวมไกลขนาดเนี้ย
รีบวิ่งเถอะจะสายแล้ว
อนุสาวรีย์อะไรอ่ะ
ใช้สมรภูมิ
พับทำไมไม่ใส่รองเท้าล่ะ
เดี๋ยวเหยียบหิน
เจ็บเหยียบหินแล้วเว้ย
ตั้งแต่เป็นสมาชิกกลุ่มสำรองขาข้าหนึ่งของพวกเจ้าก็ก้าวเข้ามาฝ่ายในแล้วเมื่อมาอยู่ฝ่ายในก็ต้องรับผิดชอบ
ตามระเบียบพรรค
ของฝ่ายใน
ปวดไหล่ปวดสะบัก
และคิดกันมาแล้วหรือยัง
หน้าที่อะไรเหรอ
ความสามารถของวิญญาจารย์มากกว่าคนธรรมดาถ้าคิดทำชั่วก็จะสร้างความเสียหายให้คนธรรมดาอย่างมากด้วยเหตุนี้จึงต้องมีการตรวจสอบและนี่คือหน้าที่ของฝ่ายในหน้าที่ของหน่วยตรวจสอบแห่งสื่อไลเคอร์
ว้าว
เจ๋งชะมัดเลยเจ๋งเหรอแล้วรู้ไหมว่ามีสมาชิกเข้ามาใหม่ทุกปีแต่จนถึงตอนนี้ศิษย์ฝ่ายในกลับมีไม่ถึงร้อยคนนอกจากที่จบไปแล้วซึ่งก็แค่เล็กน้อยส่วนที่เหลือพวกเขาต่างสู้จนตัวตายเพราะหน้าที่นี้
ชื่อคนบนป้ายหินนี้ก็คือ
ที่สลักอยู่บนป้ายหินนี้ล้วนเป็นชื่อของพวกเขาพวกเขาล้วนเป็นผู้กล้าของโรงเรียน
เฮ้ยเหมือนไอ้นี่เลยอะ
แห่งดินแดนโต้หลัว
สรรเสริญสรรเสริญ
ทุกอย่างที่หน่วยตรวจสอบของสื่อไลเคอร์ต้องจัดการเป็นเรื่องยุ่งยากศิษย์หลายคนที่มีสิทธิ์เข้าฝ่ายในเมื่อรู้ว่าฝ่ายในมีหน้าที่อะไรต้องรับผิดชอบต่างเลือกจะทิ้งไป
ในฐานะหนึ่งในสมาชิกข้าขอบอกพวกเจ้าว่า ในขณะที่ข้าทำภารกิจของหน่วย ได้ช่วยเหลือผู้ถูกรังแกไว้นับไม่ถ้วน การได้เป็นผู้ตรวจสอบนี้ ถือเป็นเกียรติสูงสุดในชีวิต
ตอนนี้ ถึงเวลาพวกเจ้าจะต้องให้คำตอบแล้ว
เราจะเข้าร่วมครับ
นี่ ก่อนที่เราจะเข้าร่วมการแข่งขันประลองวิญญาณในครั้งนี้หน่วยตรวจสอบมีภารกิจหนึ่งที่ต้องไปทำ
ภารกิจที่ว่า หรือว่าจะเป็น
อืม วิญญาจารย์ปีศาจ
เฮ้ยมันมีความอะไรอ่ะ
challenge เยอะซ่า
อืม
เอา
หูย
วิญญาจารย์ปีศาจคือใครนะ
challenge เยอะมากไม่ได้ง่ายนะเว้ยกว่าจะ
จริง
พิสูจน์อะไรตางๆมันมีข้อกำหนดกฎเกณฑ์มากมายเหลือเกิน
พิสู่จน์ตัวตน จริง
ความรู้ไม่ได้อยู่ในห้องเรียนของจริง
เออ
แต่ไอ้เจ้าพี่ชายอะสามารถเป็นผู้ตรวจสอบได้เขาก็ต้องมีความเป็นแบบ
อืม
ยุติธรรมเที่ยง
แก่นแท้
เออ
ธรรม
ที่ดีอยู่
มีความเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
อืมอีน้องก็คือเลวมาก
จริง อีอีน้องคือยังไงสิตะโกน
เรื่องของมึง มึงจะแคร์อะไรก็เรื่องของมึงเถอะ
โมโหโมโห
เออ
แล้วแต่
แล้ว
แล้วแต่
เลย
แต่
เลย
จริง
เออ
ไอ้พวกไม่มีกล้องสามไม่แยบยลมึงลายตะโกนอุกอาจมาก
จริง จริง
เออ
อายุเท่ากันแล้วไงต่อ
คนพวกนี้คือตายเร็วแล้วก็โง่มากด้วยหยุด
ใช่ จริงอายุเท่ากันเดี๋ยวได้ออกจากสื่อไหลเคอร์แน่
เออมึง
จริงคนอย่างมึงอ่ะไม่ได้ใกล้เคียงฝ่ายในหรอก
โดนไล่ออกค่ะ จริงค่ะ
ตายแบบเอือดอ่ะ
เออจะมาหวังว่าอายุเท่ากันเดี๋ยวจะประสบความสำเร็จมากกว่าใช่ปะ
เว้ย มันต้องมีแบบว่าเส้นแบบว่าแก่งแย่งแบบเลือดคนคนจาง
เออ มัน
เออ
เออ
ก็คงม
เอาเลย
ี
เอาเลย
ซึ่งฝั่ง
ตอนที่เขาอายุเท่ามึงเขาก็ก้าวไปกว่ามึงแล้วค่ะ
จริง พระเอกมึงยังไม่รู้
เออ
ญาติตัวเองอีควาย
เออ
เดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงหน้าสั่นเลยทีนี้
จริง
แล้วแต่มึงเถอะ
เออ
เอามาเป็นพวกเดียวกันถูกต้องเขาเป็นญาติมึงค่ะ
ทำ จริง ฟาดแม่มึงเอาไว้มากฟาดแม่พระเอกเอาไว้มาก
เออ
เดี๋ยวมึงโดนแน่
อีลูกดัชเชสเขาก็ลูกดยุคค่ะหนู
เออ
เขาบอกเออก็กูไม่รู้เป็นไรอ่ะ
เออ
เออ
กูอิน
โอ้อิน
กูกูไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่อง
เออ
เออ
น้องบอกน้องบอก
เออก็มันโมโหไงมาฟาดแม่เขารุนแรงมากเลยนะตอนนั้นน่ะเออ
โมโหโมโหเออโมโหไง
จริง
เขาตากผ้าอยู่ในบ้านมึงเข้าบ้านแล้วเขาไปตีเขา
จริง งงมากบอกว่าเขามาขวางทางกูยังโมโหไม่หายเลยเนี่ยกูแบบหา
เขาอยู่เฉยๆเป็นไรเอ่ย
เขาอยู่ในรั้วบ้านแต่ว่ามึงบอกว่ามาขวางทาง
ขวางทาง
กูแบบฮะ ไปฟาดเขาถึงในบ้านงงมาก
เออ
งง
อะไรวะ
อารมณ์
ขวางหูขวางตา
จริง
เฮ้ย
บทแบบฟ้ามีตาวะ
จริง น่าสงสารสุด
ชอบอ่ะ
ละครท้องวันมากอีดอก
นี่ว่า เอ อ
ราคาคุณธรรมสุด
ๆอืม อืม
ไม่โอเค
การแต่ว่าการต่อสู้สนุกสนานมากเธอ
เฮ้ย สนุกมากนะการมีหวีเฮ้ามันแบบเลิศจริงๆการแบ่งปันพลังจิตต
จริง
เป็นตัวจ่บจริงๆ
างๆ
ตัวจบ
คือบอกเลยว่าทีมอ่ะเก่งจริงอยู่แต่เขาเป็นตัวเสริมตัวรับตัวจบที่
อืม อืม เป็นตัวเสริมอืม
เลิศ
ทุกคนรู้พลังปุ๊บโอ้ว้าวไปเลยสิเออ
แบบนี้นี่เอง
ทุกคนไม่มีคำถามเลยนะว่า
เฮ้ยทำไมถึงพลังจิตอะไร
ทำไมเธอถึงแบบอยู่แค่ปีสองวงแหวนสิบสิบปี
เออ อืม
สิบปีสองอันเออ
ง่อยเปรี้ยสองอันนั้นถึงได้มาเป็น
ใช
ตัวสำร่องจบเลย
อืมเข้าใจแล้วปะ
วงแหวนสีซีดเหมือนไก่ต้ม ตรุษจีนที่ผ่านมาเลยมึง
จริงซีดมาก
ที่แบบต้องเอาใหม่ไปรวนเค็มอ่ะ
ถูกต้องต้องรวน
จะได้สีเข้มขึ้นอีกหน่อย
ให้สีเข้มใส่ซีอิ๊วดำเฮ้
โอ้ยหิวว่ะโอ้ย
เธอแต่ว่า
ก็กินไก่ย่าง
เออกินไก่เก่งเหลือเกินอาจารย์มึงอ่ะ
เกาเกาขึ้นยูริกยูริกได้ตรวจบ้างไหม
ตรวจแล้ว
ดีขึ้นแล้วอย่าว่า
หมายถึงอาจารย์ด้วยไง
อาจารย์ด้วย
ไปตรวจ
แต่แต่ว่าทุกคนก็ช็อกว่าเด็กสำรองมีวิญญาจารย์คู่ตั้งสองคน
มันเวอร์
จริง
ยายเซียวก็หาใช้ทำดราม่า
โอ้โหเป่าขลุ่ยอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าช้าลง
ช้าเลยช้า
แล้วก็ปลากระถาง
ปากระถางบึ้งจริงอยากปากระถางใส่อีดนมากทุกวันเนี่ย
อะไรนะ
อยากปาก
ยังไม่รู้ตัวอีก
อยากกระถางอย่างต้องเนี่ยคว้างใส่มึงกูเอาถังเนี่ยคว้างใส่มึง
เข็มเจาะเกามึงมาก
ก็ไม่ไม่มีผลอะไร
กูใจบอกว่าเขาไม่ได้ช่วยอะไร
ก็ไม่ได้ช่วยอะไรกูอยู่ดี
กูป่วยกินยาเหมือนเดิมเพื่อนชั่วนอกจากไม่ช่วย
กูจะเอาไก่ยัดคอมึง
กูเอามันหมูยัดคอมึงค่ะ
อีโดนช็อกก่อนเลย
เออมึงอะช็อกก่อนนะกูก็แค่กินยาลดเกา
จริงต้อง
อร่อย
ไม่ตาย
กูไม่ตายมึงอะจะต้องมันหมู
อีโดนช็อก
อีโดนช็อกเออนั่นแหละ
ไม่แต่น้องไม่เข้าใจน้องว่าพี่โดนเป็นอิสลามเหรอคะ
เปล่าค่ะ
ยัดมันหมูจะจะออก
ไม่ใช่
เปล่า
ไม่ใช่ทุกคนคือเป็นคนแบบกิน healthy มาก
เป็นคนกิน healthy มากไม่สามารถกินมันได้เลยแล้วกินแล้วจะแบบเวียนหัวคลื่นไส้
เห็นแล้ว
ไม่ได้อร่อยอะไรไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ดักไว้ก่อนเพราะน้องงง
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับศาสนา
เดี๋ยวพี่ทำไมถึงพูดจาแบบนี้
ไม่ใช่
ดูหมิ่นศาสนาไม่
ใช่
ใจเย็น
ๆเพื่อนกิน healthy มาตั้งแต่มัธยมจน
clean
จน
clean
จนทุกวันนี้ไม่สามารถกินไขกินไขมันได้น้อยมาก
ไม่ได้กินเข้าไปแล้วมันไม่ได้
มันหมูไปร้านชาบูสั่งน้ำซุปเป็นน้ำเปล่า
เพราะว่ามีโซเดียมเยอะเดี๋ยวจะบวม
บวมเดี๋ยวบวม
แต่ทุกวันนี้อ่ะ
เออทุกวันนี้
ต่อให้ไม่กิน
ก็โหสดฉ่ำ
สดน้ำเปล่า
นั่นแหละทุกคน
ไม่ได้อะไรเลยทุกคน
เพราะว่ามันมันสนุกไง
เออมันสนุกมาก
เรา joy มากเราก็เลยลืมไปแล้วว่าจะ recap อะไรแต่แล้วเพราะเรา joy
ไม่แต่เราก็ recap ไปแล้วไงเรื่องการ
แต่ชอบมิตรภาพเอ่ยใดที่มันค่อยๆเติบโตคืออย่างที่บอกเนาะทุกคนต้องผ่านการแบบเจอหน้าหรือการแบบเขาเรียกว่าอะไร
ไม่ชอบไม่ถูกชะตา
ใช่มีเริ่มต้นจากอะไรแบบนี้ก่อนแล้วพอเขาออกไปข้างนอกแล้วเขาเป็นทีมเดียวกันแล้วเมื่อไหร่มันน่าจะแน่นแฟ้นมากขึ้น
จริงมันต้องไว้
ลำพังจะมาแบบ
บททดสอบให้ความสัมพันธ์มันคืบหน้าในความที่แบบว่าทีมหลักทีมรองหรือว่าเรื่องส่วนตัวที่มันจะเข้ามาผสาน
เอาจริงนะทีมหลักดูไม่รักกันเลย
จริงยังเกี่ยง
ดูไม่เหมือนสื่อหลายเคอร์เดิมของเราเลยที่อันนั้นแบบว่า
เขายังรู้สึกว่าแบบ
ทีมรองยังดูมิตรภาพแน่นแฟ้น
จริงแบบมึงจะมาเป็นหัวหน้าเหรอ
ทีมหลักดูแบบว่าเก่งแย่ง
กันอยู่
หัวหน้าตีกันอยู่เลย
ตีกันอยู่
อีสองคนยังไม่นับ
เหมือนยังไม่เชื่อใจกันเลย
ใช่ก็คิดว่าตัวกาวตัวเชื่อมแล้วก็ตัวรับจบตัวตัวของเราเนี่ยน่าจะ
ตุ้มตุยเราแน่นอนตุ้มตุยตัว
ตุ้มตุยแล้วหรอ
เด็กเล็ก
เด็กเล็กของเรา
บอกแบ็ค
บอกแบ็ค
เป็นบอก
เริ่มจากศูนย์แต่ว่าบอกแบ็คไม่ธรรมดาบอกแบ็คมีพี่เทนเมืองและปิงปิง
ใช่
ก็เลยกลายเป็นแบบ
ไม่เจอเลยอ่ะพี่เทนเมิงอ่ะ
เออ
อยากเจอพี่เทน
สองตอนไม่เจอเลยคิดถึงละ
ไม่เจอไม่เจออยู่
มาแน่ อี พี หน้าเพราะว่าเดี๋ยว
คิดเขาเลย
เดี๋ยวเขาต้องแบบ
ไปซิงหลัว
ไปซิงหลัวไปแข่ง
ได้
ไปแข่งนอกโรงเรียน
เทียนเมืองคิดถึงไอ้ตัวไอ้ทอดทอดอ่ะ
ดักแด้หรอยี่สิบยี่สิบไม่ขายปกติเขาขายสามสิบ
แล้วก็ต้องเอาฟอกกี้มาฉีดเป็นแม็กกี้ด้วยนะ
แล้วก็พริกไทยพริกไทยพริกไทย
ไม่ใช่ยี่สิบแล้วหรอ
แล้วแต่ร้านบางร้านเขาเขียนไว้เลยว่ารถด่วนไม่ขายยี่สิบ
โอ้เห็นพี่
เริ่มที่สามสิบ
แต่ว่าถ้าขายยี่สิบคือได้นิดเดียว
มันน้อยมากเขาก็เลยไม่ขายไง
แพงมากแพงมากนะ
แต่เขาบอกว่าอย่างอื่นยี่สิบได้นี่กูเพิ่งกินก็เลย
โอ้ยพูดแล้วอยากกินเลย
พี่เทียนเมืองห้าสิบ
เชียงใหม่ใครอยู่เชียงใหม่อยากส่งรถด่วนมาได้นะ
ไม่ติดนะ
ส่งพี่เทียนเมืองมาได้
เทียนเมือง
ร้านดำลงนะสามารถเข้าหม้อทอดได้นะ
รับพี่เทียนเมือง
พร้อมกับชุดออเดอร์สามร้อยบาทได้นะ
รับพี่เทียนเมือง
เฮ้ยแป๊บเดียวถึงเลยนะส่งมาแบบแป๊บเดียว
น้องบอกว่าเฮ้ยมึงอะไรอ่ะ
ไม่น้องมึงขุนเลือดขุนเนื้อ member จะให้สมัครรถด่วนก็อยากจะกินทำไมมึงไม่ซื้อเองอ่ะ
เออเดี๋ยวเอาไปซื้อแล้วเนี่ยตลาด
งั้นเดี๋ยวเราขอไปกินข้าวก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย